กีดกันด้วยพันฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม
ขอเพลงกีดกันหน่อยค่ะ เฮ้ย ไม่ได้ดู อี พี ล่าสุดเลย แต่ว่าแรงมาก อี พี ล่าสุดคือแรงมาก ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ ใครดูแล้วบ้าง อยาก cover มาก แต่ว่า ยังไม่มีเวลาทำเลยค่ะ อันเก่าค้างไว้ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เฮ้ยกีดกันเหรอ ฉันร้องไม่เป็นนะสิ ฉันจะร้องผิดนิดนึงนะ แต่ว่ามันเพราะมากเลย มันเศร้าอะทุกคนคิดว่าตอนจบจะดีไหม จะแบบ happy ending ไหม หรือว่า หรือว่าไม่ happy หรือไม่ happy ขอให้ happy ending
ใครเราเอ่ยจะรู้ว่าความรัก แม้เล็กเจอต่างคนไม่รู้จัก แต่ปักใจเพียงครั้งเดียว ติดในใจชั่วกาล ยามที่เราทั้งสองได้ผ่านพบ ลบเรื่องราวอดีตที่เราราน เธอคือความรักแท้ที่ฉันหามานานนาน แต่ความรักดูเหมือนเลือนลางปลายทางไม่เป็นดังใจ ถ้าจะให้เราพบกันใหญ่ต้องกีดกันเราให้ไกล กีดกันด้วยพันฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม
Oh my god จี้จะหนุกจะหนุก
ในตอนจบสุดท้ายนิยายรัก มักให้คนห่างไกลได้ย้อนกลับ กลับมาเพื่อพบเจอ บอกรักเธออีกครั้ง แต่ความจริงของฉันรักเราคงเป็นไป
ดังนั้น
ไม่ได้ พยายามแค่ไหนไม่มีทางใดที่เราจะใกล้กัน กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป ฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม
วู้ เฮ้ยดนตรีดีมาก ขอขอบคุณช่องนี้ด้วยนะคะที่ทำดนตรีออกมาไพเราะสนอจับใจ
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดี รอไป กีดกัน
เอ้ย
กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้
มันต้องสูงกว่านี้ไหมปะ
ไว้กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม
บิลกิน เขาชื่ออะไรนะโอเอ๋ว โอเอ๋วกับ โอเอ๋ว กะกะโอเอ๋วกะอะไรนะ ต่อเต่าต่อเต่า
เป็นโปรแกรมที่ลดเฉพาะบุคคลไม่ใช่ยาลดน้ำหนักและก็ไม่
ตู ตู ชื่ออะไรนะจำไม่ได้
แค่มีวินัย ก็สามารถลดน้ำหนักได้
เฮ้ย เต๋ใช่ใช่ใช่ ตัวติดอยู่ที่ปากว่าเต๋ต่อต่อต่อ โอเอ๋วกับเต๋เต๋คือ เต๋คือเต๋คือ พี่บิวกินพีพีคือโอเอ๋วถูกปะ ปะวะ
ใช่ไหม กีดกันด้วยเวลา กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ ใช่ไหม
ขอแปลไม่ออก ร้องไม่เป็นอะเพลงเนี้ย กีดกันว่ายากแล้วแปลไม่ออกยากกว่า อืมไม่ได้ฟังบ่อย คอมเมนต์ตลก บิวกินลองพอมาก
ทำไมคนอย่างฉันต้องเป็นห่วงเธอเสมอแค่ไม่เห็น
ฟังไว้ก่อนนะคะทุกคน
เพียงสักวัน
ใช่อยากร้องถ้าจะร้องแล้วอยากร้องเพลงรู่เหอค่ะเพราะว่า
ทำไมคนอย่างฉัน
ชอบภาษาจีน
ต้องร้อนรน นั้น แค่ได้เห็นเธอ
หนูอยากดูแล้วว่านี่ นี่ว่าไลฟ์เสร็จจะดูต่อแล้วกินข้าวก็ดูไปด้วย อร่อยดี <coughs>
ปลายทางไม่เป็นดังใจ ไกล กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม
ใช่ไหม กินไม่ลงแน่นอนอืม
ระยะที่ห่างค่อยๆใกล้ชิดจนฉันไหวหวั่น Heavy Rotation.